สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Welcome to APM Channel พี่น้องแม่พรรณไปซื้อของมาเลยพี่น้อง โอ้แม่พรรณจับกล้องแม่พรรณขอโทษขออภัยขอพระอภัยมณีศรีสมุทร <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง APM Channel เด้อพี่น้องเด้อแม่พรรณบ่ได้ค่อยได้ถ่ายคลิปดอกพี่น้องแม่พรรณไปซื้อของมามื้อนี้แม่พรรณอยากให้พี่น้องเบิ่งไปซื้อของอันตลาดผักพี่น้องตลาดผักแม่พรรณได้อิหยังบ่ติแม่พรรณสิให้พี่น้องเบิ่งโอ้ยหลายคักหลายแน่พี่น้องคือว่าเป็นกล่องเลยพี่น้องมึงคักเบิ่งแน่บ่ซื้อมากล่องบักใหญ่เลยพี่น้องจักว่ามีอีหยังแน่เอาเบิ่งซอยกันพี่น้องเบิ่งซอยกัน อันนี้บักอันนั้นเด้อพี่น้อง อันนี้บักพลับบอกพี่น้องแม่นแม่นบ่ภาษาอังกฤษเขาว่า persimmon เบิ่งได้พี่น้องบักพลับลูกพลับบ่ค่ะน้องแม่พรรณซื้อมาเป็นกล่องเลยพี่น้อง ซื้อกล่องบ่พอซื้อเป็นถุงอีกต่างหากพี่น้องเห็นบ่ <laughs> ซื้อมาเป็นกล่อง กล่องบักใหญ่เลยพี่น้อง กล่องบักโพดโพบักโม่บักแตงสุดยอดพี่น้องเอ้ยสุดยอดเบิ่งแน่พี่น้องแกะให้เบิ่งกล่องบักใหญ่เลยจ้าซื้อเป็นกล่องเลยพี่น้องซื้อมาเป็นกล่องเลยกล่อง พี่อันบ่แม่นเด้พี่น้องบ่แม่นซื้อมาเป็นกล่องหรอกพี่สาว พี่ฮัก คนบ้านเฮาแหละจ้ะพี่น้องเพิ่นบ้านเพิ่นปลูก เพิ่นมีต้นอยู่บ้านเพิ่นมันดกหลายพี่น้อง เพิ่นก็เลยเอามาขายเพิ่นก็มาส่งตลาดแม่จ้าเพิ่นเอามาส่งตลาดแม่พรรณก็เลยสั่งนำเพิ่นเมื่อนี้เพิ่นเอานำอัน20ดอลพะนะเพิ่นว่านี่เบิ่งแน่พี่น้องเบิ่งเอาซอยกันพี่น้องแกมันคักแกมันแน่งามบ่จ้าเป็นกล่องเลยเด้พี่น้องกล่องบักใหญ่หนึ่งเบิ่งแน่พี่น้องพุ่นคักบ่จ้ามีแต่หน่วยงามมีแต่หน่วยใหญ่สดๆจากต้นค่ะ ทุกคนสดๆจากต้นบ้านพันแม่พรรณบ่มีหรอกค่ะพี่น้องบ้านแม่พรรณบ่มีบ่มีแม่พรรณบ่ได้ปลูกคือเพิ่นค่ะ อันนี้เพิ่นปลูกเองสดๆจากต้นเขาก็ปิดใหม่ๆเด้พี่น้องก่อนก็สดๆอยู่เลยค่ะ มันก็สิเป็นเนื้อกรอบๆดอกพี่น้องเนื้อกรอบแซ่บแม่พรรณมากินพี่น้องมากินมันพี่ตัวหน่วยใหญ่เด้พี่น้องเบิ่งแหน่มากิน <laughs> ก็เลยซื้อไว้แต่กินหันยามอยากก็กินบ่ยามบ่อยากก็บ่กินพี่น้อง อันนี้ยายยังอีกแน่บัดตินี่คือถั่วพี่น้องได้ถั่วอุ้ยมาทอหัวทอหางได้พี่น้องแกเป็นคักแกเป็นแน่แม่พรรณเห็นของบ้านเฮาเต้นตักเอาตักเอาได้จ้าเบิ่งแน่พี่น้องบักถั่วกำนี่3ดอนไหมพี่น้องกำนี่3ดอนค่ะทุกคนกำละ3ดอนเบิ่งแน่จ้าเบิ่งแน่ซอยกันกำละ3ดอนเดี๋ยวพันได้2กำจ้าทุกคนได้2กำค่ะแต่บักถั่ว2กำงามงามจ้าพี่น้องเบิ่งแน่เบิ่งซอยกันนี่กำละ3ดอนกำโพดโพบักโม่บักแตงพี่น้องกำละ3ดอนได้บักถั่ว2กำได้หยังอีกวะตีได้กะหล่ำพี่น้องอันนี้กะหล่ำเขาเจ้าปลูกเองได้จ้า ปลูกเองค่ะพี่น้องปลูกกะหล่ำปลูกเอง มันก็เลยเป็นกะหล่ำแบบแก่จัดนะคะพี่น้อง แก่จัดกะหล่ำเพิ่นปลูกเองค่ะ ได้สี่อันได้สี่ก่อโอ้ได้สี่อัน ได้สี่หัวโอ้ยโอ้ยจะเป็นเนาะพี่พันก็ได้ได้สี่หัวเด้อค่ะได้สี่หัวหัวละดอนพี่น้อง หัวละดอนผู้เฒ่าเพิ่นปลูกไหมค่ะเพิ่นก็ได้ตัดจังซี่ก็บ่สวยดอกพี่น้องแต่ว่าก็ซื้อมาไว้ถ้ากิน ยามนั้นก็ล้างเอาอันหม้องใดก็อันนี้ก็ล้างเอาจ้า ล้างเอา บัดนี้ได้หยังอีกบัดตี้อันนี้กะหล่ำเนาะอันนี้กะหล่ำได้สี่หัวจ้าได้สี่หัวถุงบักใหญ่จ้า อันนี้คือดอกคะน้าค่ะทุกคนดอกคะน้าแม่นบ่พี่น้องแม่นดอกคะน้าบ่งามบ่พี่น้องดอกคะน้าอันนี้ก็กำละ3ดอลค่ะ ได้สองกำคือกันจ้างามงามเด้ค่ะพี่น้องมีแต่กำจังซี่เด้ค่ะแล้วก็สองกำ ได้ดอกคะน้าสองกำ เพราะว่าเฮียนหลังนี้มักผักจ้า มักผักก็ได้ต้องซื้อผักเข้าไปแต่กินค่ะพี่น้องเบิ่งแหน่งามบ่จ้างามคักเนาะแม่นบ่ งามอันนี้เขาเจ้าปลูกเองค่ะ เพิ่นปลูกเองคนแก่ๆปลูกขายค่ะทุกคน คนแก่เพิ่นปลูกมาขายเฮากับเพิ่นก็ตัดได้ดอกกะหล่ำมา เฮาก็ซื้อของเพิ่นกำละ3ดอลค่ะพี่น้องกำละ300เอ้ยกำละ3ดอลลาร์3ดอลค่ะ อันใดยังอีกบัดนี้เบิ่งสิให้แม่พันธุ์สิให้เบิ่งโอ้ยแม่พันธุ์ขอโทษขออภัยเด้ออันนี้คือผักชีผักชีพี่น้องผักชีบ้านเฮาเด้อจ้าผักชีหอมเด้อจ้าผักชีหอม เพิ่นก็ขายกำละ3ดอลคือกันจ้าพี่น้อง ผักชีแม่พันธุ์ได้ผักชี อันนี้ก็ ผักชี แล้วก็ผักชีใบสอยพี่น้องผักชีใบสอยบ้านเฮาก็สิเอิ้นผักชีลาวเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือผักชีใบสอยจ้าอัน3ดอลคือกันจ้าพี่น้อง ถูกๆจ้าถูกๆอันนี้บักเขือของมักแม่พันธุ์จ้าบักเขืออ่อนอ่อนเด้อพี่น้องมีแต่หน่วยอ่อนๆเม็ดเม็ดอ่อนๆค่ะ อันนี้ ไทบ้านเฮาค่ะไทบ้านเฮาปลูก อันนี้เพิ่นมาจากเชียงรายพะนะพี่น้องเพื่อนมาจากเชียงรายปลูก เพิ่นปลูกพริกเพิ่นปลูกบักเขือเพิ่นปลูกหลายอย่างพี่น้องมาขาย เพิ่นเฮ็ดซุ้มขาย มีแต่ของบ้านเฮาเลยจ้าเพิ่นขายแม่พันธุ์วันอาทิตย์วันหยุดเสาร์อาทิตย์จังซี่แม่พันธุ์จังออกไปพี่น้องออกไปซื้อของมากิน อันนี้มันพี่น้องมันผู้เฒ่าเขาเจ้าปลูกด้วยจ้า มันแก้วบ้านเฮาเขาเจ้าปลูก อันนี้ปลูกจากสดๆจากสวนค่ะทุกคน มันอีหยังก่อมันอันแก้วน่ะแม่จ้ามันแก้วมันม่วงค่ะ มันม่วง เพิ่นปลูกอันนี้ เพิ่นปลูกอันนี้2ดอนมาพี่น้องถุงละ2ดอนจ้าถูกอยู่จ้าอันนี้ถูกอยู่ อันนี้คือหยัง อันนี้คือ ต้นหอม อันนี้ก็3ดอนนี่พี่น้องต้นหอม <laughs> งามบ่พี่น้องเบิ่งแหน่ อ่อนซ้อนค่ะกับแม่พันธุ์อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนพี่น้องอ่อนซ้อนหันผักบ้านเฮาแม่พันธุ์อ่อนซ้อนโลดหันผักอเมริกาแม่พันธุ์บ่ค่อยอ่อนซ้อนดอกจ้าบ่ค่อยกินหันผักบ้านเฮาแม่พันธุ์มักหลาย แม่พันธุ์นี่แนวอ่อนซ้อนหลายพี่น้องนี่แนวอ่อนซ้อน นี่ของมัก นี่คือของมักจ้ามะเขือแล้วก็ตำบักถั่วตำบักถั่วใส่บักกอกพี่น้องหมดเมี่ยงมันหมดคำสิบอกแม่พันธุ์ แม่พันธุ์มักจังซี่จ้า บักเขือเทศมีแล้ว แล้วบ่ได้ซื้อพี่น้อง บักเขือเทศก็หลายหลาย เขาเจ้าปลูกบักเขือเทศ ปลูกบักเขือเทศนี่ล่ะค่ะ แนวหมดได้มื้อนี้ไปช้อปปิ้ง ไปซื้อของมาไว้แต่กิน ไปซื้อผักไว้แต่กินพี่น้อง หันวันเสาร์อาทิตย์จั่งซี้ไปซื้อผัก เพราะว่าผู้เฒ่าเขาเจ้าปลูกแล้วเขาเจ้าสิมาไว้ เขาเจ้าสิขายนำมันเป็นแผงแหมค่ะ อันเขาเจ้าสิขายนำเป็นแผง แต่ว่าเป็นพวกอาหารการกินขายเป็นแผงคือบ้านเฮาบ่ได้เด้อจ้าพี่น้อง เอามาเฮ็ดขายคือบ้านเฮาบ่ได้จ้า มันต้องผ่านอันเพิ่นตรวจสอบแหมค่ะ สาธารณสุขตรวจสอบ คันบ่ผ่านก็บ่ได้เด้พี่น้อง ก็ขายคือบ้านเฮาบ่ได้ เป็นอันอิหยังก็สตรีทฟู้ด อันอาหารในถนนบ่ได้แหมค่ะพี่น้อง แต่ว่าหั้นเป็นพวกผักพวกหญ้าจั่งซี้ เขาเจ้าเช่าพื้นที่ เขาเจ้าเช่าเป็นไร่แหมค่ะ ไร่ปลูกผักเรียงกันใส่หลายเด้พี่น้อง เรียงกันใส่หลาย บัดนี้เวลานั้นเขาเจ้าหน้าเก็บ เขาเจ้าก็เก็บมาขายนำตลาด นำแผงแหมค่ะ นำแผงขาย เขาเจ้าก็ขาย เป็นพวกผักสดๆ จั่งซี้ของบ้านเฮา เป็นพวกไอ้พืชผล ไอ้พืชที่เขาเจ้ากล้า เป็นพวกไอ้ต้นตะไคร้ ต้นผักกูด ต้นผลไม้บ้านเฮาล่ะค่ะ เป็นพืชบ้านเฮาแหละ เขาเจ้าสิกล้ามาขายเด้พี่น้อง กล้ามาขายเฮาก็ไปซื้อ คันซื้อบ่แม่นต้นถูกๆ เด้พี่น้อง ตั้งต้นอัน ต้นใบมะกรูดจั่งซี้ ต้นกูด ต้นบักผักกูดแหมค่ะ ต้นผักอันมะกรูด จะเป็นเว้ายากซะแม่พันธุ์ก็ได้ โอ้ ลิ้นพันกัน แม่พันธุ์ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ บ่ค่อยได้นั่น อันต้นมะกรูดต้นน้อยๆ ส่ำนี้ 60 70 ดอลเด้พี่น้อง เขาเจ้าขายแพงคือหยังนี่จ้า หันของบ้านเฮาขายแพงแพงพี่น้อง ขายแพงหันเป็นของบ้านเฮา หันเป็นของอยู่นี่บ่ค่อยเท่าใดดอกจ้า แต่ว่าส่วนมากเขาเจ้าก็บ่ค่อยนิยม บ้านเฮาก็บ่ค่อยนิยมอันปลูก หันมีของบ้านเฮามาปลูกเขาเจ้าก็ดีใจ จั่งตะข่าตะไคร้ใบมะกรูดจั่งซี้ เขาเจ้าก็ขายแพงค่ะ เขาเจ้ากล้าไปขาย อันใบผักอีเลิศจั่งซี้ บ้านเฮาเต็มอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ล้นเหลือเฟือมาฮอดถางถิ่มก็มีเนาะจ้า คือหลังบ้านแม่พันธุ์อยู่ไทยแลนด์ เขาเจ้าก็ถางถิ่มก็มี บัดอยู่นี่ว่าซั่น โอ้ย ต้นหนึ่งมันแม่น 35 ดอล 40 ดอล แม่พันธุ์ซื้อมาสองต้น 45 ดอลพี่น้อง แม่พันธุ์ตายซ้ำ บัดนี้แม่พันธุ์เสี่ยงเอามา แม่พันธุ์เมือบ้าน แม่พันธุ์เสี่ยงเอาของแม่นั่นล่ะค่ะ มาปลูกเป็นซ้ำนี่พี่น้อง โอ้ ดีใจ ก็ยังว่าดีใจ พอได้ชมได้เบิ่งอยู่ค่ะ เอาคลิปนี้ก็พอได้อันคิดฮอดกันเนาะพี่น้องเนาะ แม่พันธุ์ขอขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณทุกการกดติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ที่บ่ข้ามโฆษณาแม่พันธุ์ แม่พันธุ์ก็เฮ็ดให้เพื่อนๆ ได้เห็นว่าแม่พันธุ์อยู่ยังไงไปยังไงเนาะค่ะ นี่คือครอบครัวใช้ชีวิตในต่างแดนเนาะพี่น้องเนาะ Thank you everyone. Thank you all my friends in the world. Thank you so much for joining with me. Thank you so much for subscribe and like and share. Please subscribe and like and share for us. Thank you. See you next. Bye bye ค่ะ บ๊ายบายนะคะทุกคน บ๊ายบาย งามงามงามพี่น้อง งามหลาย